ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแหมวันนี้คงจะมาแปลกนิดนึงหลายคนบอกเฮ้ยทำไมเปิดมาเป็นหน้านี้พอดีมันบังเอิญได้เพราะว่ากดเล่นๆ กดเล่นๆครั้งละทีแล้วอยู่ๆมันออกไงก็คือกดต่อวันต่อวันเลยนะแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันที่11ใช่ไหมแล้วกดแล้วมันออกพอมันออกเราเลยว่าเอ้ยขิงท่านผู้ชมสักหน่อยแล้วกันว่าจะได้ตัวอะไรจริงๆบอกเลยถ้าได้ Bunny Girl ก็ฮากันไปนะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่า คนลุ้นแล้วก็ช่วงนี้ที่หายไปยังไงขออภัยด้วยเนาะเพราะว่า เป็นร้อนในคือเจ็บปากมากเลยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ถ้าแบบรู้สึกวิธีพูดมันแปลกๆยังไงขออภัยด้วยเพราะว่าโคตรทรมานเลยจริงๆนะผู้ชมไปเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรเร็วสุรินทร์ไม่เอาสอสือตัวเดียวพอปึ๊ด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 เอ้ยต้องมาแล้วจริงๆบอกเลยว่าขอแค่ได้ขลิงขลิงอย่างเดียวเป็นพอเพียงแค่โลเดียวเท่านั้น เดี๋ยวรู้เลย ข่าวนี้ก็มาสนุกกันสินั่นไงผมบอกแล้วตึ๊ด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 
見て見て、ご主人様、
เฮ้ย
姿のアスナだよ。
อะไรครับเนี่ยออกจริงอะเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบดีใจมากอะท่านผู้ชมจริงๆอาซึนะ Bunny Girl แตนดูนี่สินายท่านบันนี่อาซึนะเองค่ะโอ้โหต้องบอกเลยว่า กดวันละโลวันนี้เป็นวันที่11เลยนะโอ้โหแบบว่า คือ โคตรดวงอะจริงๆต้องบอกเลยว่าโคตรดวงใจไม่ได้อยากได้นะก็เลยเปิดเล่นคือแบบเปิดแค่วันละครั้งพอแบบได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันไปเนาะแล้วดันออกมาเฉยเลยโอ้โหต้องบอกเลยว่า ได้คลิปไปขิงท่านผู้ชมแล้วจริงๆบอกเลยว่าร้อนมีคนร้อนจริงๆจังหวะเนี้ย โอ้โหดูดิครับเห็นว่า11วัน ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมากระดวงจริงๆนะช่องนี้ของเราคือแบบว่าโคตรตื่นเต้นเลยจริงๆเนาะคือแบบว่าอยู่ๆก็เปิดคลิปมาให้ อุ่นเล่นไงท่านผู้ชมเนาะโอเคเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye bye อุ้ยอาซึนะอย่างชอบจริงๆโอ้โหแต่ไม่คิดว่าจะได้มานะเนี่ย